เอ้ยยัง
มันต้องเอาออกมาคนหนึ่งก่อน
เออ โอ้ยกันเปลี่ยนตัวแบบนี้เลยเหรอ มาแล้ว
ลูกอย่างนั้นไม่เอาแล้วเล่นอย่างนี้ไม่เอา ลูกอย่างนี้ไม่เอา
เจ๊ขอเจ๊พุ่งบ้างเด็ก ไปยืนตรงนู้น
ยิงเลยยิงเลย บ้าหรือเปล่า โอ้ย
พอพิงไว้พิงไว้
อุ้ย
มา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 น้องมาครับมาครับมา เดี๋ยวครับมาครับมามา ไปให้ไป
ป๊อปถ้าลูกมันมาป๊อปเอามือแตะออกไปเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยน้อง
เจ๊ไม่แข็งแรง
ไปมันออกมันมันออก
นะครับผมไม่รู้ว่าแฟนคลับดูบอลหรือว่าน้องเองนะครับมือวิ่ง
ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย
เหรอ
ใช้สามสิบ หรือว่ามีแต่ยังไม่มา
พอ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  ไม่ได้ โอ้โหนั่นน้องเบสโอ้โห ถ้าสนามกว้างกว่านี้สักนิดนึงนะครับลูกนี้เป็นประตูแน่นอนนะครับ
สนามกว้างกันดิ เออ
จะรบกวนแกเกตาเลดได้ไหม ซื้อเกตาเลดให้น้อง ไอ้ฝาส้มอ่ะเอามาสามขวดเลยก็ได้แอบซื้อแข็งแข็งด้วย น้ำสีเหลืองอ่ะเออน้ำสีเหลืองฝาส้ม
ไอ้ฝั่งนั้นเปล่านึกว่าต้องฝั่งนี้
ใช่
โอ้โหทีปีนี้ทีมเจ้าท็อปนะครับ marketing นะครับฟอร์มตัวกันมาดีจริงๆนะครับปีนี้ นี่นะครับนี่ดูเจ้ากบครับลีลาเจ้ากบแหม จะกาจะเลี้ยงหลบเบอร์แปดสิบแปดก็คือน้องเบนของเรานะฮะ ไปแล้วครับน้องเบนได้บอลจะปาแต่เจ้าตัวลูกก็ไม่ผ่านนะครับโอ้โหลูกนี้เจ้ากบด้วยความด้วยความหนึบนะครับด้วยความแน่นนะฮะ
แล้วพี่บอสอยู่ไหนวะ
นี่ไงตาสีส้มจำเห็นปะ
ลูกนี้ลูกนี้ถ้าไม่ให้เจ้ากบอาจจะน้องเบนอาจจะเลื้อยผ่านไปได้
ทำไมสนามหนึ่งเงียบกริบมาก
ด้วยทักษะของเขาครับ
สนามโน้นเงียบมาก
สนามนี้คึกคัก
นี่เล่นจริงจังเลย
เออเมื่อกี้ใครบอกเล่นขำๆวะ
เขาไม่ขำแล้ว
พอปีที่แล้วเขาเป็นแชมป์รู้สึกเออ
อ๋อ
ตายแล้ว
บอก marketing เนี่ย
ไอ้มือปลาลูก <laughs> เป็นอะไรครับ โอ้
โอ
โอ้
โดนอะไรอ่ะ
โอ้โหโอ้โหพุ่งพุ่งพุ่ง
เดี๋ยวนะครับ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  อ่า อ๋อ ทีม
อ่ะเจ็บจริงเหรอ
เจ็บเหรอเป็นไรอ่ะ
ข้อเท้าพลิกมั้งเมื่อกี้
อืมโอ้ยหูอื้ออ่ะ
นะครับเกมกีฬานะครับไม่เป็นไรนะฮะหนักนิดเบาหน่อยอภัยกันนะครับ
ทำไม
อ่ะ <coughs>
บางทีบางจังหวะขาดขาดเกินก็ปล่อยปล่อยไปบ้างก็ได้นะฮะ
พี่ขา ไม่ซีเรียส
หืม ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
เบาๆไม่
เล่นขำ
ขอโทษขอโพยไปนะครับไม่เป็นไรครับพี่น้องกันทั้งนั้นครับชาวทวีชั่นเหมือนกันนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ใครอื่นไกลนะครับ
เซรีส์จะมากกว่านี้นะ
พวกเราทวีชั่นเหมือนกันนะครับ
เออ เขามีแผนกันสองคนอ่ะ
โอเคครับ หลังจากที่ปฐมพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับเกมดำเนินการแข่งขันต่อเลยนะครับ
บรรยากาศเริ่มตึงเครียด
เออ โอ้โห คุณลุงนั่นแหละเป็นคนบอกว่าเล่นขำ
ใช่ ทำไหม
ถามดิ
อ่าเบียร์เบียร์ เบียร์สเปรย์เรามีไหม อ่าดูสเปรย์ที่นึงนะครับ
ๆเนี่ยน้ำแข็ง
อ่าผมไม่รู้ว่าสนามที่หนึ่งนี่สนามที่สองนี่ครับ
น้ำแข็งน้ำแข็ง อย่าลืมเล่นขำๆพี่เขาบอกเล่นขำๆ
ทำไมเขาเล่นกันเงียบจังเลยครับ เดียวเลยถ่ายรูปกันอย่างเดียวเลย
ฮะ
เจ้าบอลส่งให้น้องโอ้โห
โอ
ลูกนี้จะกบอัดเต็มเต็มเลยนะครับ
้
น้องเป็นเรา ลงกิ้งเลยนะครับตรงนี้ ระวังนะครับระวังนะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยน
มาแล้ว
เบนเสื้อรองเท้าหลุดเบน
โอ้โหลูกนี้ เกือบหลุดนะครับลูกนี้ บอลนะครับนภพจับลูกได้จะไปทางหน้าโดนสกัดออกข้างนะครับ นี่เจ้าบอลของเราเจ้าบอลยิงเข้า เตอร์ท็อปเซฟไม่ได้นะครับลูกนี้เตอร์ท็อปลุกขึ้นมามองซ้ายมองขวาส่งให้เจ้ากบเสียลูกอีกทุกหมดเวลาในครึ่งเวลาแรก
บอสมันเป็นกองหลังใช่ไหมคอยกันประตูใช่ป่ะหรือว่ามันตัว
ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์
ฝั่งตรงข้ามมันคือฝั่งไหนวะ
นี่เราต้องยิงฝั่งนี้
อ๋อโอเคโอเค
เอ้ยเราต้องยิงฝั่งโน้น
เฮ้ยฝั่ง เขาเป็นกองหน้า
ทำไมมันอยู่นิ่งๆอ่ะคือเรารู้สึกน้องอยู่นิ่งมาก
เขาเป็นกองหน้า เออ
เวลาเราก็
บอส
อย่าว่าน้องนะ
มา ทำการปรับแผนการเล่นกันใหม่นะครับทั้งสองทีม
บอสนุรพันธ์
กลยุทธ์
บอส
สู้ครึ่งเวลาหลังนะครับ
นุรพันธ์นุรพันธ์
ปีนี้ marketing มาดีจริงๆครับปีนี้ตัวมาได้อย่างกลมกลืนเหลือเกินเลยนะครับ
แข่งเอาปะ
ได้จอมทัพมาช่วย
ฉันจะเจอในทำไมเนี่ย
เจ้าทัพหลังจากที่เป็นผู้ชายไงกลับไปเป็นผู้สาประตูแทน เพราะว่าต้องหลีกเลี่ยงให้กับน้องๆครับสายเลือดใหม่ที่กำลังขึ้นมา
เอาภาพพี่เบนไปไหนแล้ววะ
แค่เอาไม่อยู่อ่ะ
ยันไง
อุ้ยเป็นแผลป่ะ
โอ้แตกครับ
แตกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไร
โดนสตาร์ทคนอื่นใช่ไหม
ใช่
ใครแกะให้พี่เขาหน่อย
ชาพี่ของเรานะครับกำลังส่งซิกให้กับทาง น้องเบนน้องบอสนะครับ กำลัง ซ้อมเทคนิคกันนะครับว่าครึ่งหลังเราจะเล่นกัน
ไม่ซีเรียสไม่กำกับ
หอมเบาๆซีเรียสไม่กำกับกินไม่ได้ไม่เป็นไรอย่าซีเรียส
รูปแบบไหนเพราะว่าเราไม่เคยได้ซ้อมมาด้วยกันก่อนนะครับไม่ได้ซ้อมด้วยกันมาเนี่ยมันเล่นยากนะ
ว่าเราจะเล็งบนมา
เพราะฉะนั้นก็ต้องมาปรับเทคนิคกันนิดหน่อยนะครับ
ถ้าเราวิ่งมาถ้าเราวิ่งออกมาเนี่ย
แต่ตามใดวันใดนะครับเราอาจจะมี
มันเหนื่อยมากอ่ะ
น้อง
เอาผ้าให้น้องเด็ก
อาจจะลงไปยิงสองประตูก็ได้ใครจะไปรู้
ผ้าผ้า ให้น้องเด็กผ้า
เขาคุยอยู่
เบรก
บอสเอาผ้าคนเนี้ย เอาตอนนี้ได้แล้วบอส บอสเอาผ้าไหม
เนาะน้องถ่ายรายการเจ๊
เอาน้องให้ละกัน
ตอนนี้กลับมาสู่สนาม